สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะอยู่กับช่อง JUY Channel นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำคลิป รีวิวแคนตัสหรือว่ากระบองเพชรนั่นเองนะคะ คือเป็นสิ่งที่เราชอบอีกอย่างหนึ่งเลย ทำไมปากมันชมพูชมพูจังเลยอะ ช่างมันเถอะ นะคะทุกคนนี่วันนี้ใส่ชุดเหลืองมากเลย เมื่อวานใส่ชุดฟ้าวันนี้ใส่ชุดเหลืองนะคะทุกคน แล้วก็วันนี้น้องเกดก็ไปวัดนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้ไปเนาะ ก็เลยต้องถ่ายคลิปเอง เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูต้นกระบองเพชรหรือว่าต้นแคนตัสกันเลยดีกว่า ไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปกันแล้วนะคะทุกคน ก็คือเราได้ลงคลิปของช่องน้องเกดไปแล้วนะ อย่าลืมไปติดตามช่องน้องเกดของเราด้วยนะคะ ชื่อว่าเด็กอุดรเฮฮาพาสนุกนะคะ เมื่อวานเนี้ย เราตั้งอยู่ตรงนี้นะคะ เมื่อวานตั้งอยู่ตรงนี้แล้วก็ มันก็ล้ม นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูต้นนี้กัน วันนี้เมื่อวานนี้เราย้ายไปจัดใหม่นะคะ ทุกคน อันนี้ให้รับแสงแดดแบบ สวยงามเลย ชั้นล่างก็มีนะคะ ชั้นล่างจะเป็นพวกต้นใหญ่นะ อันนี้นะคะเป็นพวกที่เราเพาะใหม่ นี่เลยนะคะ เป็นอันที่เราเพาะใหม่เลย นี่ ชอบมาก น่ารักมากๆเลยนะคะ อันนี้เราจะรดน้ำทุกวันพุธนะคะ แต่ว่าอันนี้เราก็จะ ยังไม่รดน้ำเพราะว่า มันยังมีความเปียกๆของ อันนี้อยู่นะคะ นี่ แต่ว่าเราจะรดน้ำอันนี้นะคะ เพราะว่า อันนี้มันไม่ชุ่มฉ่ำเลย แต่ว่า อาทิตย์ต่อไปเราก็จะ เอ๊ะโอ๊ยโอ๊ยมดกัดนะทุกคน ทุกคนมดกัดเท้า ทุกคนมดกัดเท้าทำยังไงดี จะขึ้นบนนี้นะคะทุกคน ก็มีเสียงรบกวนนิดนึงนะคะ ก็มีคนขับรถผ่านไป โอเค มดเยอะมาก เดี๋ยวเราจะรดน้ำกันต่อไม่รอดีรอช้า นะคะ รดไปเลยค่ะ โอเคประมาณนี้นะคะ ก็คือ แต่ละต้นก็จะมีชื่อนะคะทุกคน อันนี้เรากลัวมดกัดจ้ะ เหยียบบนนี้ได้ไหม โอเค มดจะไม่กัด เราเหยียบบนนี้นะคะ อันนี้ชื่อว่าขนนกขาวนะคะทุกคน ว้าย กระเจิดกระเจิงเลยนะคะ อันนี้วันนี้เราก็จะมา รดน้ำอีกนะคะ เพราะว่าทำให้ราก ชุ่มฉ่ำนะคะทุกคนนี่ก็มีขนนกขาวสองนะ แล้วก็อันนี้เราไม่รู้จักชื่อนะ แล้วก็มีตัวตุ๊กตาตุ๊กตุ่นตรงนี้ด้วย อันนี้ชื่อว่าคอนโดนะ เรารู้จักอันนี้ อันนี้ชื่อว่าคอนโด กับอันนี้ อันนี้หูกระต่ายค่ะ ของเพื่อนบ้านนะคะ ของตากล้องเราเอง เดี๋ยวเราจะมา รดน้ำก่อนแล้วเราขอไปรดน้ำก่อนนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เลยเดี๋ยวเราจะมาจัดพื้นที่ให้กับน้องใหม่อยู่นะคะทุกคนก็ เราขอไปจัดอีกรอบหนึ่งก่อนนะคะ ทุกคนว่าเราจะจัดยังไงนะ โอเค อันนี้เราก็จัดเป็นเรียบร้อย ก็คือชั้นล่างไม่มีเราจะเอาไว้เหยียบนะคะ ชั้นบนเราจะจัดแบบนี้เลยนะ ก็จะมีสับปากการมันใหญ่ก็จะไว้แบบนี้อันเล็ก แล้วก็อันเล็กอันกลางแล้วก็เพาะใหม่นะคะตะกร้าก็จะเป็นตัวนั้นสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาทำอะไร ก็รอดูได้เลยค่ะ บ๊ายบาย